พวกเรากำลังจะได้พบกับวันแห่งพลังงานที่เพิ่มขึ้นเป็นพิเศษ ทำเครื่องหมายปฏิทินว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบ ช่วง สี่สิบห้า นาทีหลังพระอาทิตย์ตกดิน ดาวแห่งเบธเลเฮมจะส่องแสงเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก ในรอบ แปดร้อย ปี พลังอันศักดิ์สิทธิ์จะทำให้โลกอิ่มเอิบ ชีวิตแบบเก่าของพวกเราจะจบสิ้นลงแล้ว นี่คือรุ่งอรุณของยุคใหม่อย่างแท้จริง และพวกเราได้มาถึงแล้วขณะนี้ ในวันนั้นและต่อจากนั้นไป ขอให้พวกเราดำรงตนอยู่แต่ในปัจจุบันขณะ และรู้สึกถึงความเต็มเปี่ยม อุดมสมบูรณ์ที่จักรวาลมอบให้ มันหมายถึงการเรียกร้องที่อาจทำให้รู้สึกว่า ถูกผลักจากพลังงานทุกแง่มุมพร้อมกัน เนื่องจากพลังงานของปี สองพันยี่สิบ จะหมดลง เพื่อการเตรียมการสำหรับสนามพลังงานใหม่ในสัปดาห์ที่จะมาถึง แน่นอนว่าความมืดและการล่อลวงอันยาวนานที่ปกคลุมโลกมนุษย์ก็กำลังถูกต่อต้านโดยแผนการของนักสู้เพื่ออิสรภาพ เพื่อเปิดเผยความลับที่หลอกลวง ความจริงกำลังได้รับการสนับสนุน แสงจะส่องสว่างในไม่ช้า การเคลื่อนไหวของความจริงนี้กำลังถูกรับรอง ชั่วโมงที่ว่านั้นใกล้จะมาถึงแล้ว โลกของพวกเรากำลังจะได้รับชัยชนะ การปีนขึ้นไปสู่ความเข้าใจของการสังเกตและรับทราบข้อมูลที่ไม่ใช่ความเชื่อที่งมงาย เฉพาะผู้ที่มีความรักในหัวใจเท่านั้น ที่จะได้รับทราบและเข้าใจสิ่งนี้ สิ่งที่เรียกว่าปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินั้น เกี่ยวข้องกับแหล่งพลังงานต้นกำเนิด ไม่ว่าจะเป็นโซลาร์แฟลชหรือการเรียงตัวของดวงดาว ยิ่งใครค้นหาความจริงทางดาราศาสตร์มากเท่าไหร่ โอกาสที่จะอยู่ในเส้นทางสู่ความรู้และความจริงที่สูงขึ้นไป ก็จะเพิ่มมากขึ้น หากจะโยงไปถึงเรื่องโหราศาสตร์ มันอาจเป็นเรื่องสนุกในชีวิตของใครคนหนึ่ง แต่ความจริงแล้ว โหราศาสตร์เป็นเพียงการโฆษณาชวนเชื่อ และการเก็บสถิติของมนุษย์ที่มีต่อภูมิปัญญาขั้นสูง นี่คือการให้บริการต่อความปรารถนาของนักรบแห่งแสงสว่างที่แท้จริง เป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อปลดปล่อยความเข้าใจที่ล้าสมัยเกี่ยวกับชีวิตออกไป พวกเราจะก้าวขึ้นสู่บทบาทที่แท้จริงที่ถือกำเนิดขึ้นมา และชีวิตจะกลายเป็นสิ่งใหม่สำหรับทุกคนที่เข้ามาในเส้นทางสายนี้ แหล่งพลังงานต้นกำเนิดหรือดวงอาทิตย์ ศูนย์กลางจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ มีหน้าที่รับผิดชอบต่อการได้รับพลังงานทั้งหมด ผ่านมิติทางจิตวิญญาณ ไม่ใช่ดวงจันทร์หรือดวงอาทิตย์ หรือมนุษย์ที่สูงกว่าใดๆที่มีอำนาจในการทำเช่นนั้น วิญญาณของพวกเราเท่านั้นที่จะได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ โดยแหล่งที่มา การรู้ความจริงทำให้พวกเราเป็นอิสระ และปฏิเสธการเล่นเกมที่แสดงให้เห็นถึงการขาดความรับผิดชอบต่อมวลมนุษย์หลายๆคน จะค่อยๆลืมตาตื่นขึ้นมาทีละน้อยตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น